สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับวันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์กราฟ หุ้น BANPU นะซึ่งตอนนี้เนี่ยราคามีการย่อตัวลงมาที่บริเวณแนวรับสำคัญนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าเฮ้ยจังหวะนี้เป็นจังหวะการเข้าเก็บของอีกรอบหรือเปล่านะมันจะเป็น W shape แบบนี้หรือเปล่านะ ใช่ไหมเป็นแบบนี้ไหม นะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันแบบลึกๆนะสำหรับใครที่อยากเข้าซื้อBANPUไม่ควรพลาดนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปดูงบการเงินของเขาก่อนนะครับBANPUเนี่ย สินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ กำไรเนี่ยเริ่มมีมาแล้ว นะครับมีมาสองปีละอันนี้ปีที่3นะ นะครับแต่ว่ามันก็หายไปเยอะนะจาก 40,000 เหลือ 4,000 นะ 40,000 เหลือ 4,000 ถ้าอีกบวกอีก2 quarter ก็ไม่น่าจะใกล้เคียงกับครึ่งหนึ่งของ 40,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ นะ ก็ไม่ได้แย่แหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับปี 65 นะ เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็กำไรสุทธิมันก็หายไปนะครึ่งหนึ่งเลย นะ ดูปันผลก็มีนะแต่ว่ามันก็ คุ้มหรือเปล่าที่จะถือแล้ว <laughs> ราคามันย่ออย่างนี้ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยงบการเงินถือว่าไม่ได้ดีนะไม่ได้ดีนะครับเพราะว่า มันไม่ได้แบบเติบโตต่อเนื่องนะโอเคอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วแหละสำหรับตัวBANPUนะครับคราวนี้เรามาหาพวกบ้าง ทาง IAA Consensus นะครับนักวิเคราะห์เนี่ย เขามองตัวBANPUว่ายังไงนะเขามองว่ายังไงนะครับมีสาวๆมาเต้นด้วย โอเค ขอออกไปก่อน มันขึ้นแถบโฆษณา โอเค อ่ะ มี9โบรกเกอร์นะครับทำการวิเคราะห์ไว้เสียงค่อนข้างแตกนะบอกให้ซื้อ2ให้ถือ4แล้วก็ให้ขาย3นะครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่9บาท13สตางค์ ซึ่งราคาปัจจุบันอยู่ที่8บาท40นะ8บาท40ก็ยังเหลือแก็บอีกเยอะนะครับแล้วก็ราคาต่ำสุดเนี่ยที่ให้ไปคือ6บาท50แล้วก็สูงสุดคือ10บาท50สตางค์ โดย โดยส่วนมาก ก็ยังไม่มีเสียงส่วนมากนะ ส่วนมากคือเนี่ยให้ถือไว้ เฉยๆ ยังไม่ทำอะไรนะครับ ยังไม่ทำอะไร คราวนี้เนี่ย เราได้ละราคาเฉลี่ยเนี่ย ทั้ง3กลุ่มนะ ที่แบบทั้งให้ซื้อให้ถือให้ขาย อยู่ที่9.13 บาทเรามาดูกราฟกันคราวนี้ โอเค กราฟบ้านปูนะ ตอนนี้เป็นแนวโน้มอะไรครับ สำหรับสายอ่านงบก็เดี๋ยวผมสอนคร่าวๆนะ วิธีการดูนะครับ เราเพิ่มเส้นค่าเฉลี่ยเข้าไป1เส้นนะ อันนี้ผมใช้เส้นค่าเฉลี่ย 75 นะ แล้วมันอยู่ข้างล่างเนี่ย แปลว่าแนวโน้มขาลงถูกไหมเนี่ย ถ้าเราซูมเอาดูเราก็จะเห็นว่าเอ้ยนี่ไงเขาก็เป็นแนวโน้มขาลง รู้กราฟไว้ก็ใช่ว่าจะไม่ดีเนาะ บางตัวงบที่มันหุ้นที่มันงบดีๆนะ แต่ว่าเฮ้ยอ้าวทำไมมันลงอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นจังหวะที่มันต้องลงนะครับ เหมือนกับสมมุติช่วงนี้มันอาจจะเนี่ยงบมันดีนะ แต่ราคามันย่อใช่ไหม ก็ย่อเพื่อไปต่อ ย่อเพื่อไปต่อในแนวโน้มขาขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ใช้กราฟมาจับจังหวะเลยคราวนี้เรามาดูกัน ถ้าเราจะดูกันเนี่ย เราดูตั้งแต่ time frame ใหญ่ๆเลย time frame ใหญ่ๆเนี่ย เป็นต้นมาเห็นไหมครับ บ้านปูเคยนู่นเลยนะ ขึ้นไปถึงนี่เลยนะ ตอนที่ยังไม่แตกพากับโอเยอะแยะมากมาย <laughs> นะครับอ่ะถามว่าใน time frame <coughs> มันเป็นแนวโน้มอะไร แนวโน้มขาลง ขาลงตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมานี้ลงมายาวตลอดเลยนะ คราวนี้เนี่ย ถามว่าเปลี่ยนเป็นขาขึ้นยังเนี่ย โลก็ยังทำโลใหม่เรื่อยๆนะครับไฮไม่ทำไฮใหม่นะถูกไหมไม่ทำไฮใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นยังเป็นขาลงในแนวโน้มใหญ่นะใน time frame มันแนวโน้มขาลงนะครับ แนวต้านตรงนี้ แนวรับสำคัญตรงนี้นะไปดู time frame week time frame week เป็นไงอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยใช่ไหมเป็นแนวโน้มขาลงนะแนวรับอยู่ตรงนี้ แนวต้านปึ๊บนี่ไม่ใช่ โอเค เรามาดู time frame day แนวต้าน มีตรงนี้อีกแนว อ่ะโอเค เราได้ละ แนวรับแนวต้านนะครับแนวรับสำคัญ แนวรับสำคัญนะครับของ ตัว BANPU เนี่ยอยู่บริเวณตรงนี้ อยู่โซน 7.50 บาทถึง 7.90 บาทนะครับหรือจะขยายขึ้นไปสัก8 บาทก็ได้อ่ะ เผื่อแบบบางคนกลัวไม่ได้ของใช่ไหม แนวรับก็อยู่โซนเนี้ย นะครับ แนวต้าน อยู่บริเวณเท่าไหร่9.10 บาท 9.10 บาทนะครับ คราวนี้เนี่ย จากที่ นักวิเคราะห์ให้มาใช่ไหมราคาเฉลี่ยนะที่เป้าหมายนะครับเป้าหมายก็คือบริเวณตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ9.15 บาทใช่ไหม นะครับ9.15 บาทส่วนแนวรับ เขาให้6.50 บาทใช่ไหม จำได้ไหมเพื่อนๆจำได้ไหม6.50 บาทอยู่ตรงไหนนี่ไง โซนนี้นะ โซนนี้6.50 บาทนี่คือโซนนี้โซนข้างล่างเนี่ย นะครับ แล้วก็อีกเป้าหนึ่งอยู่ที่10กว่าบาทใช่ไหม10กว่าบาทไม่น่าจะถึงนะ10กว่าบาทคือโซนนี้เหรอแนวต้านนี้เหรอ10.50 บาทนี้ใช่ไหม ประมาณนี้นะแต่ว่าเรามองข้ามไปเลยเรา ให้เป็นตัวนี้ไปเลยนะ ที่11 บาทไปเลย คำถามคือ น่าลุ้นไหมอ่ะ น่าลุ้น เสี่ยงไหมอ่ะ มันเป็นขาลงนะ ครับมันเป็นขาลงนะ นะครับถ้าจะ ลุ้นนะถ้าจะลุ้นหน่อยนะครับเราก็ ทำตามแผนนี้ ถ้า BANPU นะ BANPU ก็ รอที่8 บาทนะ8 บาท ถึง7.80 บาทแล้วกันนะ7.80 บาท นะครับ แล้วก็ถ้าซื้อแล้วก็วาง stop loss นะ stop loss ไว้ที่7.60 บาท 7บาท60นะ แนว TP ก็จะเป็น9บาท10สตางค์ ถึง9บาท75แล้วก็อีกแนวหนึ่งอีกแนวหนึ่ง9บาท75อีกแนวหนึ่งก็จะเป็น11บาท ประมาณเนี้ย นะ ถ้าจะเทรดBANPUนะ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราอ้างอิงนะครับอ้างอิงคือจากงบเนี่ยมันไม่ได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ จะเทรดเป็นรอบๆเราไม่ถือยาวนะเพราะว่าเราดูงบแล้วมัน ไม่ได้โตต่อเนื่องที่แบบมันจะขึ้นระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นเราเทรดเป็นรอบๆได้ นี่คือสิ่งที่ได้จากงบนะครับอย่างที่สองคือ IAA Consensus เนี่ย IAA Consensus บอกว่า มีราคาเฉลี่ยนะครับให้ราคาเฉลี่ยอยู่ที่9บาท15เราก็มาตรงมันก็มาตรงกับแนวต้านพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะเป็นเป้าหมายนะครับเราก็เลยมาใส่เป็นเป้าหมายที่1ของเราคือ9บาท10เราลดลงมาหน่อยนิดนึงนะลดลงมาหน่อยนิดนึงนะครับว่า การแบบเฮ้ยราคามันขึ้นไม่ถึงนะอีกช่องเดียวไม่ถึงอะไรเงี้ยแล้วมันร่วงมาเสียดายไปนะครับเราก็ ลดลงมาเลยช่องหนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้าผ่านได้มันก็จะมีแนวต้านอีกที่9บาท75ซึ่ง IA Consensus เขาให้10บาทนิดๆนะยังไงก็ ไม่น่าถึงเพราะว่าณช่วงนี้เนี่ยเห็นไหมมันมีแนวต้าน2แนว นะ9บาท75มีแนวต้าน2แนวเพราะฉะนั้นเราก็ขายก่อนนะครับถ้ามันถึงเนี่ยก็ขายก่อนมันก็จะเป็นไซด์เวย์ในกรอบแบบนี้ เห็นไหม ถ้าเราจะลุ้นว่าเฮ้ยมันเป็นตัว W ปุ๊บเราก็รอให้มันทะลุ ชัวร์ๆเลยทะลุ10บาทก่อน10บาทค่อยเข้าซื้ออีกที นะครับแล้วก็วาง stop loss ไว้ที่9บาท70อะไรเงี้ยเนาะเพื่อไปขาย11บาท10สตางค์ตามลำดับนะเพราะฉะนั้น สรุปได้ว่าBANPUเทรดสั้นนะเทรดสั้นรอบริเวณ7บาท80ถึง8บาทนะรอแถวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าได้ของแล้วก็วาง stop loss ไว้ที่7บาท60นะถ้าหลุด7บาท60ยอม นะครับหลุด7บาท60ยอมนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับ ใครนะครับที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better ก็สามารถ ทักไลน์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งข้อมูลติดต่อไว้ให้ที่ ใต้ description นะครับ แล้วก็ใครอยากให้วิเคราะห์หุ้นตัวไหนให้ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ